เบอร์เก่า แม้จากบ้านเรามาไกล ยังเป็นคนเก่า แม้จากบ้านเรามาไกล
โอเคไหมนี่ ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ถ้างั้นไอ้ข้างบนตรงกลางลูกเข้าไปอยู่หน้าจอให้หน่อย แถวข้างบนไปอยู่หน้าจอเลยลูก เรียงกันเรียงกันสวยเรียงกันสวย ทีนี้พัดลมไปหาพัดลมมานะของหล่อนไม่ได้อันนั้นนะไม่เอา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ไม่เข้าพวก ใครอยู่เมื่อกี้เห็นแวบแวบแวบบอมเหรอ
เจมี่กับอุ๋งอิงหน้าตาคล้ายกันมากเลยอ่ะ
บอมไปหามาใหม่นะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย เรียกด้วยหามาใหม่ยกไปใครอีก
บ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
อายกไป ใครที่
บ่ได้ยิน
ไม่ขาไปตัวใหญ่ให้หมดลูก
หน้าตาคล้ายกัน
อีหล่าบ่ได้ยินโอ๊ย
แม่พีพูดนะ
เอาเปิดไฟก่อนขอเปิดไฟกำลังถ่ายคลิป
เพิ่งหนา
ซอมิงสู้สู้ซอมิง
อ่ะ
สูงสู
ครับพี่น้องครับเข้ากลุ่มได้เลยครับ129
ง
บาทตอนนี้ครับเจมิ่งครับพี่ลาเจมิ่งฟ้าพัดลมเต็มห้างเลย
เบิ่งเบิ่งผู้พี่น้องเบิ่งพัดลม
พัดลมเยอะมาก
คนมาเบิดโดม ซ่อมบ่เบิดบ่ได้ไปงานต่อดอกเจ้าเจมิง ไว้เดี๋ยวสิกลับไปแต่งหน้าอยู่ พี่หมอเจ้าว่าเจ้าสิแต่งแล้วเด้ข่อย บ่ไหว บ่สู้
เดี๋ยวเมื่อกี้รูปยังไม่ได้ครับขอใหม่ขอถ่ายรูปใหม่
พักก่อนเดี๋ยว
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ซ่อมให้เบิร์ดเดอร์เจ้าเบิร์ด
แสนวิวก็ดีใจแล้ว
เจมิงน่ารัก
โอเคครับไอเคมิ่ง พักผ่อนหย่อนหอยเจ้า
ฟัง
เจมิง
เจมิง เจมิงจ้า เอา
ซอมิ่งซอมิ่ง
ซามิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ครับซอมิ่งนะ ลูกออกมาคนเลี้ยงข้ากับไปเมื่อเธอไปตีตรงกลางกันไป
เนาะโอเคตามนี้ไป
ซามิงบอโจเด้
ซอมิงบอสโจสู้สู้
ผู้หญิงไปลูกเสร็จแล้วไปเดี๋ยวมีรายละเอียดอีกจะแจ้งลงกลุ่มนะดูดีๆนะตั้งสติดูดีๆนะ เดี๋ยวกูจะแจ้งลงกลุ่ม
เรา ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับ
ไอ้เงาเอาไอ้เงาเดี๋ยวมาอยู่ดิ
สื่อตัวเดิน
ชกมวยประชนะเดี๋ยวมาอยู่ดิ
วันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไอ้เงา
นำความสุขความสนุกสนานนำความสุนทรีเสียงเพลงเสียงดนตรีให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันสำหรับ
สิถามพี่ยาวไหมพ่อ
ครับ ถามพี่ยาว
ถามพี่ยาว
ยังวันนี้
ตีมวยยังไงไปตีกันนะ
เออ
ให้ทั้งสองคนบวน
เออ2 ต่อ 1ก็แพ้เขาดิแม่
คือแพ้เขา
แต่ว่ามันมีอีกคำหนึ่งนี่
แม่สองคน
บอลมาบ่ให้มาเวทีสามมือมาได้แล้ว
เด้อครบสามมือ
สิครับ
เขาไม่ได้จ้างไปตีมวยหรอก เรียนนวดทางบุญ
พ่อก็มีฝาแฝด
เฮ้ยแฝดเจมิงเออชุดเดียวกันพร้อมนะ
เจมิงวงสองเด้เจมิงวงสอง
โอ้ย
ค่อยเถียงกัน เถียงกันว่าผู้ใดคือตัวจริง
มีมิ่งไม่เกี่ยวว่า เออเสื่อมเอาเวทีครับ
คนแรกค่ะอาจารย์
ผู้บ่าวคนแรกครับพ่อ
นี่แหละมันลองเพลงแหละค่ะพี่น้อง
ป้าโทนี่ก่อนใส่เสื้อลา
แม่นบอกอุปา รอตัวละเออรอเรา
ผู้บ่าวคนแรกแท้อกหักก็เหตุการณ์หักโคได้ก็ได้หากที่น้องโกรธสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด และน้องบาดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอมบ่สนคำไผดึงจองแป๊บเดียวเลยน้องคือหักแฟนหักเลขมาออกโตกาไอมีคนไม่แบบบ่กันหักไอแค่มาตัวให้หักได้ใจแล้วไอก็แซวนี้ งานทองฟังงานฟ้าทุกกองงานหมอลำใจถืออายเอาตีนยางหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันหักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่กับไผแม่พุ่นตี อายละคิดหากันยังอีกโอ้ ยทิมน้องสา งายทองฟังงานปานผู้กองนานหมอลำใจถึงอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันหักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่กับไผแม่พุ่นตี อายละคิดหากันยังอีกโอ้ ยทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ ยคือเสียใจ แค่น้อง
เสียอาร์มนะเสียอาร์มไปใช่ละ
สักเพลงไหม
เห็นแล้ว
เอา คิวแล้วไปใส่
เพิ่นเอาซ้ำนี่
เดี๋ยวให้อาจารย์ดนตรีไปพักก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อได้ เป็นบ้าที ไปกินน้ำที่ไหนดีโอ้ย
ไปกินน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะ
เอาคือบอกว่าจังซี่สามหัน
ว้าวรวดรวด
โอ้ที
บ้านเขา
ลุกขึ้นมาเบาดี
ลูกแกแล้วก็เป็น
ๆโอ้ยก็หูอยู่แล้วมันเป็นยังไงขนาด